มีคนลงไหมเนี่ยพี่
ไม่มีหรอกเขามันไม่สแกน
โอ้เปิดมาเจอปืนอะไรไม่รู้ โอ้แล้วทำไมมากันมีเกาะม่วงกันแล้วอ่ะเกาะสามเลยอ่ะ
ไปก่อนกอดสองเดือน
อะไรวะขี้โกงเกินโธ่ได้เกาะเล็กมา จ้าเอหวัดดีโอ้ย
มีคน
ไอ้เหี้ย ตกใจหมดเลย ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บโอ้ย โอ้ย
เออโอ้โหเต็มหน้า
มันล้มแล้วเหรอพี่
ตายไม่รู้มันตายเลย
โอ้โหเหรอมีปืน R99 ไหมเจอละ
ตะกดตะกดโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
<laughs> ไม่เจอ R99 แต่เจอ R301
จะบอกให้ตอนตัวพี่ชุบไวสุดอะชุบถุยชุบโคตรไวอะชุบตัวพี่มันเป็นแบบปั๊มหัวใจโดยตรงเลยมันไม่ใช้ยาจิ้มหมอ
ใช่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 อันติผมพร้อมใช้งานและโอ้โหปืนนี้ยิงหนึ่งนัด โอเคโอเคจัดไป มันแบ่งปืนกันได้ไหมแบ่งลูกกระสุน รู้แต่ว่าตอนนี้อยากได้เกาะ เอ้ยไม่สิ คนอีเชี่ยตีหนึ่งเลย ตีหนึ่งเลยสัตว์เอ้ย ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ยิงไม่ได้วะอยู่ข้างนอก
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ลงมาแล้วเหรอ
นู้นตัวตายสองตัวนะ ตายมาตามละ
โอเค เฮ้ยตัวนี้ผมยิงได้ ว่าอยู่เสียงอะไรก็แก๊กเปิดมาจ้าเอ๋เลยอะ คน โอ้ย โอ้ย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น โอ้อยู่ตรงนู้นมึงคิดว่ามึงเก่งไง
ไกลเกินปะ
ไม่ได้เราไม่ได้
ดูวงหน่อยดิ
เฮ้ยผมว่าผมเอาอยู่วะ โอ้ มันอยู่ไหนวะ
อยู่บนเสานะจริงๆเราไม่มีสไนไม่เอามันไม่ได้หรอก
บนเสาอ่ะ ผมมีปืนย้อยอยู่ โดนไปตายโคตรแม่น
ยาว
โคตรแม่น
ตาย
ตายเลยเอาตายเลยเหรอ
น่าจะตาย
ตายเลย
เฮ้ยไม่เออตายเลยตายเลยมันมี
ล้มไปดึงล้มไปดึง
ระเบิดเออ
ระเบิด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  มันล้มหนึ่งแล้ว ด้านบนด้านบนพี่ โอ๊ย เกือบแล้ว
โอ้โหเยอะเต็มหน้าระเบิด
โอ้โหแม่งบุกเข้ามาเลยว่ะ อ่ะใครมีระเบิดบ้างใครมีระเบิด โยนไปเลยโยนไปเลย พี่เพื่อนไม่ไหวอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงเลือดร่อยหรอมากอะ
ก่อก็หมดแล้วด้วย
หมดมุกเล่นแล้ว
ก่อหมดใช่หรอก ไปเลยเลยเลย
เลยเหรอ
เอ้าไหนวะ
ระวังระวังระวัง
เอาไปแล้ว
มันอ้อมมั้ง
เอ้า
อันติของไอ้นั่นหรือเปล่า ต้องไปหาเลือดอะ
นี่ไงบ้านปัญหาเลย
โอ้มีเลือดใหญ่อยู่
วงน่าจะอยู่บนนู้นอะ
โอเคเลือดเยอะแล้ว โอ้ยวงบีบพี่ยามอยู่ไหน
อยู่บน
ขึ้นไปไม่ได้วงมา
มาไปลงไป
คนเหรอ
ยิงกันอยู่หลังเขาอะเออคนน่ายิงกันอยู่หลังเขา
ไม่มีนะอุ้ย <laughs>
ต่อยตกลงมาแม่งโคตรแรงห่างโคตรจุกอะ
อุ้ยเข้าไม่ได้เฮ้ยเหี้ยว้า เย่
นี่ตอนไหนใครเล่นตอนไหนโคตรแรงอะ
เฮ้ยผมขอ
ตอนไหนแรงอะเล่นให้ได้เลย
อ่า ได้6 นัด
ก็แอบไปกับรถห้าตีนะ
หลังเขาจริงด้วย
ที่จัดที่ ยิงกันอยู่หลังเขาเลย
ใช่ยิงกันอยู่หลังเขาเลย ไปดูไหมมีอันติ
จะบินไปเลยเหรอ
ว่าผมว่าไม่คุ้มว่ะอุตส่าห์ได้ของไอ้ดอปมา
เฮ้ยคน
ไหน
ตายจริงนะ ไม่โดนเอาให้โดน
เฉย
เปิดก็เปิดจุดไปแล้ว
มันปิดประตูพอดีมันมีหนึ่งตี้อ่ะพี่ตรงนั้นอ่ะ เปิดประตูปุ๊บยิงปั๊บเอาโดนสแกนหลังป่ะ
มันไปแกแล้ว ตรงไหนอะ หลังบ้านเหรอ
โอ้ย อ๋อ แม่งเอ้ยเกือบตาย
อ้าวตาย
เอาตายเลยเหรอ
เหลือตีหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะไอ้ตีนะมันอยู่ในบ้านหลังนั้นแหละมันไม่ออกไป ขอระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิด
มันอยู่ไหนวะเหลือตัวเดียว ถ้าไม่จำไม่ผิดอะโคมันตัวเดียว อย่าไปยองอย่าไปยอง อยู่ข้างล่างมั้ง
บินหาให้แล้วกัน
เออ
เดี๋ยวผมบิ
ก็ไปเห็นในบ้าน
นแล้วสำรวจเอาไหม
ไม่ผมมันบีบเราสัตว์
ผมบินละ เดี๋ยวผมสำรวจให้
ไหนวะ
ไม่เห็นน่ะ โอ้ไหนไหนไหน
เออ
เอ้าโอ้โห ได้เฉย ทำไมต้องมาแชมป์ตอนจบตลอดเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่เข้าใจ ว่า เรามันแชมป์ตอนจบ แชมป์ตอนจบจ้า
อืม เมื่อกี้พี่ก็ลงมาหาเลยหาไม่เห็นวะ